สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรักโลกและในวันนี้นะคะ ทีมงานของเราทุกคนก็อยู่นี่เลยค่ะ ใจกลางทะเลนะคะ จังหวัดสมุทรปราการ เพราะว่ามีจุดมุ่งหมายจะพาคุณผู้ชมไปดูเจ้าวาฬบรูด้าค่ะ อากาศดีๆแบบนี้ไม่รู้ว่าจะมากันกี่ตัวนะคะ ซึ่งในวันนี้ทีมงานของเราค่ะ คุณจันจิราพงราย จะพาไปศึกษาพฤติกรรมของวาฬไปติดตามกันเลยค่ะ
วาฬบรูด้าขนาดความยาว สิบ เมตร ค่อยๆโผล่ขึ้นจากผิวน้ำ ด้วยท่าประจำที่เรียกว่าแทงปลา เพื่ออ้าปากงับปลากระตัก พร้อมกับฝูงนกนางนวลที่คอยบินแย่งเหยื่อ ภาพที่สวยงามสมค่าการรอคอย หลังจากสองชั่วโมงของการออกเรือ มุ่งหน้าสู่ปากอ่าวแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตพื้นที่สมุทรปราการ ไม่ผิดหวังสำหรับการออกเรือร่วมกับทีมนักวิจัยของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในการศึกษาพฤติกรรมของวาฬบรูด้าในทะเลอ่าวไทยค่ะ ซึ่งวันนี้เราโชคดีได้เจอกับเจ้าท่าจีน หนึ่งในห้าสิบของวาฬบรูด้าที่ได้มีการตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วค่ะ คนไทยเพิ่งรู้จักและตื่นเต้นกับการดูวาฬเมื่อไม่ถึงสิบปีมานี้ หลังการเจอวาฬคู่แรกที่ทะเลบ่อนอก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากนั้นแม้จะมีผู้พบเห็นวาฬอยู่เรื่อยๆ จนเกิดกระแสการดูวาฬเพิ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่ต้องยอมรับว่าคนไทยยังไม่รู้จักวาฬ แม้จะมีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนว่าวาฬบรูด้าอยู่คู่กับอ่าวไทยมานานนับพันปีก็ตาม
จากการศึกษาที่เรา ดูจากเรื่องโครงกระดูกซึ่งเราเก็บอยู่เนี่ยเก็บไม่ใช่เราเก็บทั้งวัดทั้งสถานศึกษาเนี่ย ตลอดสองฝั่งทะเลอะค่ะอ่าวไทยและอันดามันเนี่ยมีโครงกระดูกนับร้อยเกือบร้อยตัวเนี่ยเก็บอยู่ทุกจังหวัดค่ะจังหวัดหนึ่งหลายๆตัวเนี่ยแล้วบางจังหวัดก็เก็บมาเป็นร้อยกว่าปีแล้ว แล้วก็ยังขุดพบตามนากุ้งตามที่อื่นๆอีกนะคะเป็นเศษชิ้นของกระดูกบ้างก็เข้าใจว่าเขาต้องลอยมาแล้วก็ถูกกลบถูกทับอยู่เป็นเวลานานหลายร้อยปีค่ะซึ่งคิดว่าผูกพันกับคนไทยมากค่ะเพียงแต่ เรายังไม่เคยเจอปรากฏการณ์ซึ่งเขาเยอะ มากขนาดนี้ที่ศึกษาจริงจังอาจจะสิบ สิบปีอะไรอย่างเงี้ยสิบสองปี ถ้าจะบอกว่าเรามีข้อมูลเยอะไหมก็ไม่เยอะหรอกค่ะเรายังรู้อะไรเกี่ยวกับเขาน้อยมาก
เราก็จะคิดเสมอว่าวาฬเราต้องไปดูเมืองนอกแล้วทันนี้ผมก็เลยเกิดความคิดว่าเออเฮ้ย เออทำไมเราไม่เอ๊ะมันเรามีวาฬอย่างนี้ทำไมเราถึงไม่ แล้วเราทำไมเราชอบแต่สนใจวาฬที่อื่นแล้วทำไมเราไม่สนใจสิ่งนี้ผมก็นั่นก็เป็นคำถามที่ผมถามตัวเองอยู่แล้วจากนั้นมาผมก็เลยว่าเอองั้นก็เอาจริงๆทันทีคือปกติผมก็จะมีงานยุ่งมากก็เลยไม่ได้ดู แต่ก็ยังอุตส่าห์จะไปเจียดเวลาไปบุ๊กว่าจะไปดูวาฬเมืองนอกซึ่งในที่สุดก็ไม่ได้ไปอะนะฮะเพราะว่าทั้งจะแพงด้วยกินเวลาก็มากเกินไปอะไรเราก็ไม่ค่อยมีเวลาเงินก็ไม่ค่อยมีแต่ปรากฏวาฬที่นี่ทำไมเรา ทำไมเราไม่ดู
ความรู้เรื่องวาฬบรูด้ายังเป็นเรื่องใหม่ที่ต้องค้นหา ทำให้ทีมนักวิจัยจากศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนบน ต้องออกทะเลเดือนละห้าครั้ง เพื่อติดตามศึกษาพฤติกรรมของพวกมันอย่างใกล้ชิด
อะไรข่าวโหปลาวาฬคนเห็นปลาวาฬตั้ง สิบแปดตัวหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเรา เคยได้รับข่าวมาทุกครั้งก็คือแค่ สี่ห้า ตัวเองอะทำไมเที่ยวนี้มันเยอะจริง ไม่เชื่อ มันจะเยอะขนาดนี้ได้ไง เอ้าต้องออกไปดูกัน ไม่คิดว่าจะได้เจอเยอะขนาดนี้ค่ะ ออกไปถ่ายรูปนะคะ ทริปหนึ่งห้าวันเนี่ย วันหนึ่งบางทีกล้องสามตัว รูปเป็นหมื่นหมื่นรูปอะค่ะ ทำยังไงอะจะให้รูปพวกนี้ มันได้คนทั่วไปอะที่ไม่มีโอกาสเห็นอะคือได้เห็นบ้างนะคะ
การแพร่กระจายของวาฬบรูด้าที่พบในพื้นที่อ่าวไทยตอนบนหรืออ่าวไทยรูปตัวกอนะครับเริ่มตั้งแต่ประมาณแถวแถวแหลมผักเบี้ยนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ขึ้นมาที่สมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับแล้วก็กรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการนะครับไปจนถึงจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งพื้นที่ในแพร่กระจายเนี่ยเราก็สามารถพบได้ตลอดแนวชายฝั่งแล้วแต่ว่า ช่วงไหนระยะเวลาไหนที่เขาจะหากินอยู่ในพื้นที่พื้นที่ไหนนะครับ
ความก้าวหน้าในการศึกษาวาฬบรูด้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา จนขณะนี้สามารถจำแนกอัตลักษณ์เฉพาะตัวของวาฬจากการทำโฟโต้ไอดี โดยจำแนกความต่างและสามารถทำบัตรประจำตัวให้วาฬได้แล้วกว่า ห้าสิบ ตัว
ตอนนี้จากจำนวนที่เรามีเนี่ยก็คือประมาณห้าสิบตัวครับเราก็ตั้งชื่อ ครบทั้งห้าสิบตัวแต่ว่า อาจจะว่าบางตัวเนี่ย ความถี่ในการเจอเนี่ยมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ครับเพราะอย่างบางตัวอย่างแม่สีครามเนี่ยตอนนี้เราก็ยังไม่เจออีกเลยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าที่ไม่เจอเนี่ยเขาเดินทางไปถึงที่ไหนแล้วเพราะว่า ผมว่าแม่สีครามนี่น่าจะอยู่ประมาณสักสามปีแล้วนะครับที่ไม่เจอ สามสี่ ปีแล้วครับ
คือเราใช้ลักษณะของครีบหลังเป็นหลัก คือเรายังไม่ได้ใช้ส่วนอื่นนอกจากว่ามีแผลบนลำตัว จนทำไปได้ประมาณสักปีหนึ่งก็เริ่มเห็นว่ามันมีบางส่วนที่ว่ามันมีความแตกต่างกัน ก็เลยเอาตัวนั้นมาช่วยในการจำแนก จุดไฟแผลเป็นแล้วก็ลายขอบปากเจ้าบันเทิงก็คือลักษณะหนึ่งมันก็คือครีบหลังแล้วก็รอยแผลที่ขอบตา จนปีห้าสี่พอ พอมารู้วิธีการจำแนกเพิ่มขึ้น แล้วก็ย้อนไปดูตัวเดิมก็ได้จำนวนประชากรเพิ่มขึ้น
ได้ใช้ประโยชน์มากในเรื่องของ Photo ไอ ดี เพราะว่าจะมีเรื่องของสัญญาอะไรอัตลักษณ์ ค่ะอยู่ในเล่มนั้นถึงจะไม่ทั้งหมดแต่ก็ส่วนหนึ่งทำให้คนได้รู้จักว่าตัวนี้ชื่ออะไรนะเรามีการตั้งชื่อกันยังไงทำไมถึงเราต้องตั้งแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การตั้งชื่อก็จะเป็นชื่อที่เรียกง่ายไม่เป็นชื่อผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะเพราะว่าบางตัวเราไม่ทราบว่าจะเป็นเพศเมียหรือเพศผู้ แล้วก็มีคำว่าเจ้านำหน้าเพื่อที่จะไม่ให้พวกเราเรียกเขาไม่เพราะจะเรียกเป็นไอ้หรือเป็นอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะว่าเราอยากให้เรียกเขาเพราะนะคะ
ความต่างที่นำมาจำแนกเพื่อระบุใน Photo ไอ ดี มีมากกว่าหนึ่งตำแหน่ง ตั้งแต่ครีบหลัง ไฝในปาก หรือความเว้าแหว่งของร่างกาย ส่วนการตั้งชื่อจะเน้นการจดจำง่ายๆ โดยตั้งตามสถานที่หรือเดือนที่พบเห็นครั้งแรก
คือจริงๆแล้วที่ว่าเราจำแนกมาใช่ไหมครับเราก็คือจำได้แต่ว่าถ้า มันจะลำบากในการที่ถ้าเราไปเรียกว่าตัวที่หนึ่งตัวที่สองเงี้ยเราก็เลยเรียกเป็นชื่อดีกว่าอย่างนี้คือที่เรียกเจ้าเมษาเพราะว่าเราเจอเขาครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายน แต่ว่าคือพศอาจจะจำไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็จำได้ว่าเขาเจอครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนใช่ไหมครับหรือว่าอย่างตัวนี้ครับเราตั้งชื่อว่าเจ้าสามมุกสาเหตุก็เพราะว่าเราเคยเห็นเขาครั้งแรกแล้วสามารถระบุตัวนี้ได้เนี่ยคือที่หน้าเขาสามมุกจังหวัดชลบุรีครับปีนี้ที่เราได้ข้อมูลก็คือว่ามีแม่ลูกที่คู่ใหม่เนี่ยมีลูกเกิดใหม่ปีนี้สี่ห้าตัวมั้งครับ
ในท้องทะเลตรงจังหวัด
ในอ่าวไทยเนี่ยครับแต่ว่าคือเราไม่รู้ว่าแหล่งที่ที่เขาออกลูกเนี่ยอยู่ที่ไหนแต่เขาเข้ามาหากินในพื้นที่อ่าวไทยตอนบนก็แถวแถวก้นอ่าวเนี่ยครับสมุทรสาครใช่ไหมครับกรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการก็วนเวียนหากินอยู่แถวนี้ครับ
แม้จะมีข้อมูลว่าวาฬบรูด้าเพิ่มมากขึ้นจากในอดีต แต่นักวิจัยยังคงเดินหน้าศึกษาต่อไป โดยล่าสุดได้ร่วมกับประเทศญี่ปุ่น ศึกษาพฤติกรรมการสื่อสารจากเสียงร้องของวาฬบรูด้า ซึ่งสามารถอัดเสียงบางส่วน แต่ยังจำแนกไม่ชัดเจนว่าวาฬใช้เสียงร้องเพื่อการสื่อสารอะไร
ศึกษาเสียงร้องแล้วมันน่าจะรู้อะไรมากมายแต่ว่ามันใช้เวลาค่ะอย่างปีที่แล้วทำงานกันเกือบสองอาทิตย์เนี่ย เราแท็กเรื่องเสียงเนี่ยเราติดได้แค่ วันเดียวเองแล้วติดได้แค่ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วไม่ถึงดีอะค่ะ ซึ่ง เขาก็ยังเอาเอาผลเนี่ยไปวิเคราะห์อยู่ซึ่งมันต้องใช้เวลานะคะคือ จะบอกว่าติดแล้วมันจะรู้อะไรเลยยังหรอกค่ะเพราะว่าเรายังห่างไกลมันต้องใช้เวลาศึกษาแล้วก็มีข้อมูลเยอะๆค่ะถึงจะตอบได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจในเรื่องของเสียงเนี่ยเราจะเข้าใจบทบาทเราจะเข้าใจในการที่ว่าเอ๊ะเราจะอนุรักษ์เขายังไงเพราะว่าบางพื้นที่ถ้าเป็นพื้นที่เปราะบางอย่างเช่นพื้นที่ที่เขาต้องพาลูกมาเลี้ยงดูนะคะหรือเป็นพื้นที่ผสมพันธุ์หรือแม้แต่พื้นที่ที่เขามาออกลูกพื้นที่ทั้งนี้ถือว่าเป็นพื้นที่เปราะบาง เราควรที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษ
ขณะที่ยังไม่ชัดเจนว่าเส้นทางอพยพของบรูด้าจะอยู่เฉพาะในอ่าวไทยรูปตัวกอหรือไม่ เพราะจากเดือนเมษายนจนถึงเดือนพฤศจิกายนจะเริ่มพบเห็นวาฬบรูด้าเข้ามาหากินห่างจากชายฝั่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร ตั้งแต่พื้นที่แหลมผักเบี้ย จังหวัดเพชรบุรี สมุทรสาคร มาจนถึงปากอ่าวไทย จังหวัดสมุทรปราการ แต่หลังจากนั้นเจ้าบรูด้าจะอพยพไปอยู่ที่ไหน ทั้งหมดคือสิ่งที่นักวิจัยยังคงต้องหาคำตอบ
อุปกรณ์ส่งสัญญาณดาวเทียม ซึ่งมันจะมีเชือก ต่ออีกทีนึงนะครับ เพื่อให้โผล่โผล่พ้นน้ำมาเพื่อส่งสัญญาณนะครับ ในกรณีที่วาฬมันโผล่ขึ้นมาหายใจ ช่วงแรกนะครับ ตั้งแต่ สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบสี่ เนี่ยเราก็พบว่าเขามีการเดินทางป้วนเปี้ยนเข้าๆออกๆอยู่เนี่ยกลางอ่าวบ้างเข้ามาชายฝั่งบ้างนะครับ หากินอยู่ในพื้นที่อ่าวไทยตอนบนตรงนี้ครับ เพชรบุรี สมุทรสาคร กรุงเทพ ไปจนถึงสมุทรปราการอยู่ในนี้ครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยผมได้รับข้อมูลจาก กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เขาออกไปดูเนี่ยเขาเจอวันสุดท้ายอยู่แถวๆเพชรบุรีครับ แล้วพอหลังจากนั้นคือ ยี่สิบหก เนี่ยเขาก็หายไปเลย พอไปอีกทีก็คือไปโผล่ที่ชุมพร แล้วก็พบว่าไอ้อุปกรณ์อันเนี้ยไอ้ส่งสัญญาณดาวเทียมเนี่ยหลุดมาทั้งเชือกเลยครับ หลุดมาจากตัวเจ้าเมษาแล้วก็ลอยเข้าฝั่งที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ ก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลา สาม วันเนี่ยจากเพชรบุรีจากอ่าวไทยตอนบนเนี่ยเข้าไปถึงชุมพรนะครับ ระยะทางก็ถ้าวัดตรงๆนะครับก็มากกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร ซึ่งใช้เวลาเดินทางแค่ สาม วันก็เฉลี่ยวันหนึ่งเป็นร้อยกิโลเมตรในการว่ายน้ำครับ
ด้วยประสบการณ์อะเนาะเดี๋ยววาฬก็จะไปอยู่ที่เพชรบุรีมกรากลางๆก็ยังมีอยู่ หลังจากนั้นเนี่ย กุมภามีนาก็ผมว่าน่าจะอยู่แถวชลบุรีอะ จะมาอยู่แถวสมุทรปราการเนี่ยสิงหากันยาเนี่ย จะอยู่ช่วงเนี้ยณปัจจุบันเมื่อวันที่สิบสองวันแม่เนี่ย ก็เจอคู่หนึ่ง เล่นน้ำกินปลาทูแบบอิ่มหมีพี่มันเลย
วาฬบรูด้าจะเป็นสัตว์ประจำถิ่นที่อยู่คู่กับอ่าวไทยรูปตัวกอมานาน แต่การศึกษาเพื่อทำความรู้จักทั้งพฤติกรรม การสื่อสาร รวมไปถึงเส้นทางอพยพ ยังเป็นเรื่องใหม่ที่ต้องเรียนรู้ เพื่อที่ในอนาคตจะสามารถวางแผนอนุรักษ์วาฬให้อยู่คู่กับอ่าวไทยตลอดไป
ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ แต่ว่าวันนี้โชคดีมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะแดดจ้าเลยค่ะ แล้วก็อากาศแจ่มใสนะคะ ก็เลยทำให้ทีมงานของเราสามารถเก็บภาพวาฬบรูด้ามาได้มากมายนะคะ วันนี้เจอไปแล้วค่ะ ห้า ตัวด้วยกันนะคะ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามสาเหตุวาฬเกยตื้นกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะข้างหลังนี้ก็คือวาฬบรูด้านะคะที่ขึ้นมาเพื่อที่จะกินปลานั่นเองนะคะคุณผู้ชมสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะว่าสาเหตุที่วาฬเกยตื้นนั้นคืออะไรไปติดตามกันต่อเลยค่ะ
แนวโน้มประชากรบรูด้าในอ่าวไทยที่เพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ สองถึงสี่ ตัว แต่คงไม่คุ้มค่ากับความสูญเสียวาฬเพียงหนึ่งตัวที่มีขนาดอายุ สิบ ปี เช่นซากวาฬขนาด สิบเอ็ด เมตร น้ำหนักกว่า หนึ่ง ตัน ที่ถูกพัดเกยตื้นบริเวณชายฝั่งอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งนักวิจัยยอมรับว่าเป็นความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้
ตัวที่เราเห็นอยู่เป็นประจำเงี้ยเกิดสมมติว่ามันตายไปจริงๆเนี่ยเหมือนกับว่าเราก็เสีย
เสียญาติไปคนหนึ่ง
เพื่อนใช่ครับเสียเพื่อนสนิทหรือเพื่อนญาติไปคนหนึ่งเพราะว่าหลายๆตัวที่เราคุ้นเคยอยู่อะฮะอย่างเจ้าเมษานะครับหรือว่าแม่สาครพวกนี้เป็นตัวที่เราคุ้นเคยเจออยู่บ่อยเจอเป็นประจำเงี้ย แต่เผอิญว่าตัวนี้ที่ตายไปเนี่ยเราไม่สามารถระบุได้เนื่องจากว่า ครีบหลังที่เขา เห็นเนี่ยมันก็ไม่ผิดปกตินะครับแล้วก็เราก็ไม่เจอไอ้แผลเป็นอย่างอื่นที่ที่ตัวเขาเลยจริงๆก็เลยยังไม่รู้เป็นตัวไหน
ห่วงเรื่องของเครื่องมือประมงนะครับที่มันจะมีผลกระทบกับวาฬนะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือเพราะว่ากลุ่มวาฬพวกนี้มันก็จะว่ายน้ำไปกิน
อืม
เครื่องมือประมงบางอันก็คือถ้ามันไปถูกมันก็สามารถที่จะดิ้นหลุดได้แต่บางชนิดที่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะดิ้นหลุดได้
อืม อืม
ครับเพราะว่ามันก็เจอบางตัวก็เริ่มเจอแผลเจออะไรเงี้ยที่มันไม่น่าจะมี
อืม
แต่ก็เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
อย่างตัวที่แล้วที่เราเอามาชำแหละอะมันรู้สาเหตุการตายไหม
คือเขาบอกว่ามันน่าจะไปติดอะไรสักอย่างที่มันไปไปรัดตัวมันนะครับครับแต่มันก็จะมีน่าจะมาจากเครื่องมืออะไรบางอย่างของมนุษย์เนี่ยครับ
น่าจะเครื่องมือ อืม
แล้วก็มันก็จะมีสายมันเหมือนจะมีอะไรรัดตัวมันนะฮะ
ค่ะ
มันก็จะเห็นรอยชัดเจน
อืม
ว่ามีแล้ว ตอนนี้ก็คือปลาวาฬบางตัวมันจะเริ่มมีแผล
อืม
มีแผลสดบ้างแผลที่หายแล้วบ้างแต่ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันจากอะไร
ปีนี้ใช่ไหม
คือมันเจอทุกปีครับเจอทุกปีแต่ปีนี้ค่อนข้างจะเจอเยอะ
อืม
น่าตกใจว่าในรอบ เจ็ด ปี มีวาฬบรูด้าที่ตายในท้องทะเลไทยถึง เจ็ด ตัว หรือเฉลี่ยปีละ หนึ่ง ตัว โดยซากส่วนใหญ่มีสภาพที่เน่าเปื่อย จนไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้ ยกเว้นซากวาฬที่พบริมชายฝั่งจังหวัดสมุทรปราการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา โดยสัตวแพทย์ระบุว่าวาฬพยายามดิ้นรนเอาตัวรอดออกจากอวนดักปลา แต่ยิ่งดิ้นแรงเท่าไหร่ก็ยิ่งถูกรัดแน่นบวกกับความแรงของคลื่นทะเล สุดท้ายหมดแรงและขาดใจตาย แม้จะสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเครื่องมือประมงอาจจะเป็นสาเหตุการตายของวาฬบรูด้าได้ แต่สำหรับชาวประมงแล้ว วาฬบรูด้าถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขานับถือเป็นพ่อปู่ทะเลที่ต้องช่วยกันดูแล
ชาวประมงในพื้นที่อ่าวไทยตอนบนเขาจะนับถือวาฬเป็นพ่อปู่
อืม
เป็นปลาเจ้าปลาอะไรเงี้ยครับ
ปู่ทะเลอะไรเงี้ย
ปู่ทะเลอยู่เลยเพราะว่าถ้าเขาเจอเขาบอกพ่อปู่พ่อปู่มา
อืมอืมอืม
อ่าแล้วก็คือพอเจอปุ๊บเขาจะเขาจะไม่กล้าทำอะไร
อืมอืม
เขาจะไม่กล้าทำอะไร บางคนก็มีเรื่องเล่ามาว่ามีคนที่เคยท้าทาย
อืม
ท้าทายแบบว่าไม่กลัวท้าทายออกเรือเงี้ยก็โดน
อืม
ไม่ก็ไม่เชิงว่าโดนก็คือ ปลาวาฬก็ว่ายมาหา
อืม
ว่ายมาหาแล้วทีเนี้ย กลัวว่าจะมาคว่ำเรืออะไรเงี้ยอืมก็กลัวไม่กล้าออกทะเลก็มีเรื่องเล่ามาเหมือนกัน
อืมอืม
ครับ
ผมก็ทำประมงมาถึงรุ่นเตี่ยมันถึงรุ่นเราเนี่ย
อืม
ก็จะมีเรื่องบอกเล่าเรื่องวาฬทั้งหมด
ค่ะ
แต่คนทะเลเนี่ยเขาจะเรียกวาฬว่าพ่อปู่
อื
คือคือให้การนับถือให้การเคารพ ตรงนี้จะไม่มีการทำร้ายแล้วก็ไม่มีการที่จะ ไล่หรืออะไรเพราะฉะนั้นคนทะเลก็จะมีเรื่องเล่า
อืม
ของพ่อพ่อปู่มากมาย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นบอกว่า อยู่หัวสีชังคู่นะ อยู่หน้าเขาสามมุกอีกคู่นึง
อืม
บางปะกงมาถึงหน้าบ้านเราก็มีคู่นึง
อืม
แหลมฟ้าผ่าก็มีแล้วก็มีที่แถว กระซ้าขาวแม่กลองเงี้ยมีหมดเลย
อืม
ก็โชคดีนะครับว่าชาวประมงนะครับก็ค่อนข้างจะนับถือนะครับให้ความสำคัญของวาฬนะครับว่าเป็นสัตว์ทะเลที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะครับหรืออาจจะเรียกว่าเป็น พ่อปู่หรืออะไรก็เรียกอย่างนั้นก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นก็การดูแลจากชาวประมง ซึ่งตรงนี้ผมก็ผูกไปจนถึงเรื่องของเครือข่าย เรามีเครือข่ายเฝ้าระวังเกี่ยวกับ การดูแลทรัพยากรทางทะเลทุกชนิดนะครับ
ชาวประมงจะเคารพวาฬบรูด้าในฐานะพ่อปู่ทะเล แต่สิ่งที่อาจจะเป็นภัยคุกคามต่อวาฬคือเครื่องมือประมงที่อาจไปทำร้ายโดยไม่ตั้งใจ ขณะที่ภัยคุกคามที่มาในรูปแบบนักท่องเที่ยวดูจะไม่น่ากังวลนัก เนื่องจากผู้ประกอบการที่เปิดเดินเรือท่องเที่ยว ส่วนใหญ่มีความรู้และความเข้าใจในการชมวาฬ สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากกว่าคือเรือส่วนตัวที่เข้าใกล้วาฬโดยขาดความเข้าใจ
ดูได้แต่ก็ต้องอยู่ในกรอบ ที่ เราบอกเนาะว่าเอ๊ะสมควรต้องห่างเท่านี้เท่านี้
อืม
ดูได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าอวดร่ำอวดรวย
อืม
แล้วก็ไม่อยู่เคารพกฎเขา
อืม
เพราะว่า คุณอาจจะคิดว่าคุณมีเงิน
อืม
ถลุงอะไรก็ได้แต่ว่า ทรัพยากรที่เรา กำลังมีอยู่เนี่ยถ้ามันสูญไปแล้วเนี่ย ผมชี้หน้าเลยว่าเศรษฐีคนไหนเอาเอากลับมาให้ผมไม่ได้เหมือนกันเราอย่ามองว่าเขา ให้ผลประโยชน์กับเรา
อืม
แล้วเราก็จะมองซึ่งประโยชน์ผลประโยชน์
ค่ะ
เมื่อผลประโยชน์มันเข้ามาแต่ละทุกที่มันก็จะเว้นแล้วมันก็เกิดการแข่งขัน
อืม
แย่งกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นจงคิดว่าเขาเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีกับเรา
อืม
เขาเป็นสัตว์ประจำถิ่น เมื่อเขามามันบ่งบอกถึงความสมบูรณ์
อืม
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่าไปแสวงหา ผลประโยชน์กับเขา
อืม
รัศมีร้อยเมตรนะครับเพื่อจะไม่ให้สามารถที่จะให้เข้าไปดูได้นะครับแล้วเราก็จะมีมาตรการเช่นเรื่องของการดับเรือหรือการเปิดเครื่องยนต์ได้กี่น็อตนะครับเพื่อที่จะหาเฝ้าระวังไม่ให้กระทบกระเทือนต่อเขาแล้วก็ทำให้เขาต้องตกใจนะครับปีห้าแปดก็จะเป็นปีแรกเหมือนกันที่เราจะมีการประชุมร่วมกันกับเครือข่ายทั้งป่าชายเลนและก็ป่าบกประมาณสักพันคนโดยร่วมมือกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม จัดทำโครงการเรียกว่าทสมนะครับซึ่งมีอยู่แล้วในประเทศไทยแล้วก็มีอยู่แล้วที่กรมส่งเสริมก็จะผนึกกำลังเพื่อที่จะดูแลเรื่องทรัพยากรทางทะเลทุกชนิด
อ่าวไทยอาจจะเป็นบ้านถาวรของวาฬบรูด้ากลุ่มนี้ หากท้องทะเลยังมีความสมบูรณ์ และมีอาหารที่ชุกชุม รวมทั้งมีความปลอดภัยสำหรับพวกมัน
ถ้าหากว่าทะเลบ้านเราไม่สะอาดเมื่อไหร่เนี่ยสัตว์ทะเลหายากไม่ว่าจะเป็นวาฬโลมาเต่าพยูนหรือว่าสัตว์ประเภทอื่นๆเขาก็คงจะไปอยู่ที่อื่นนะครับเพราะว่าขอบเขตของทะเลเนี่ยมันไม่มีขอบเขตที่ที่ที่มาอะไรมาขวางกั้นนะครับเขาสามารถจะไปมาเลเซียไปอินโดนีเซียไปฟิลิปปินส์ได้ก็ต้องฝากทุกคนว่าอยากให้สัตว์ทะเลหายากอยู่คู่บ้านคู่เมืองเรานะครับอยู่กับพวกเรานานๆก็ต้องรักษาความสะอาดของท้องทะเล
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับภาพสวยๆของวาฬบรูด้าในวันนี้นะคะ ซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่ค่ะ ก็ยังคงต้องวิจัยแล้วก็ศึกษาพฤติกรรมของมันนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งใหม่ค่ะสำหรับประเทศไทย ที่เริ่มจะศึกษาการระยะ สิบ ปีที่ผ่านมานี้เองนะคะ ยังคงต้องศึกษาเรื่องของพฤติกรรมรวมทั้งเสียงร้องของเจ้าวาฬด้วยค่ะ ว่าเขานั้นกำลังจะไปที่ไหนหรือว่าต้องการที่จะสื่ออะไรออกมานะคะ และสำหรับสัปดาห์หน้าค่ะรายการรักโลกจะพาคุณผู้ชมไปติดตามมหันตภัยจากฝุ่นใยหินนะคะเรียกได้ว่าห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะดิฉันองค์กวรรณภาพร้อมทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ